เหตุที่ทำให้เป็นผู้มีรูปงามมีทรัพย์มากและสูงสักดิ์มริกามาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้งใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเผืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธ ความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปคคมไฟแก่สมณะหรือพรามณและเป็นผู้มีใจไม่ลิษยาย่อมไม่ลิษยาไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉาในลาภจากาักราลความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีลูกงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงสักสาธุ